เอาละครับ ผม ตรงนะครับ มาดูจังหวะเข้าทำกำไรของค่าเงิน USD เนาะกับ CAD นะครับ Canadian Dollar เนาะ เปิด Order Buy ไปนะครับ เดี๋ยวคอยดูเนาะเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ว่าผมมีวิธีวิเคราะห์อย่างไรนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาได้เบรกลักษณะของ New High ไปแล้วนะฮะ เบรกไปนี่ปุ๊บเนี่ย เป้าหมายถัดไปถ้าแท่งนี้ปิดยังเหนือปิด high เดิมนะ ที่ระดับเลเวล100 นะครับ ผมว่าก็สามารถจะ take profit ได้นะครับ ที่ 127% เนาะซึ่ง TP เราเนี่ยอยู่ก่อนถึง 127 ยังไงก็ต้องถึงนะครับ คิดว่าน่าจะถึงเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะว่าผมมีวิธีวิเคราะห์ยังไงครับพอดี คุยเรื่องหุ้นกับพี่เขาอยู่เนาะ ไปดูต่อเนาะค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าจะ take วิ่งไปแล้วฮะ คอยดูเนาะเดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาอธิบายให้ฟังนะว่าผมวิเคราะห์ไงนะฮะ โอเคครับ ชนละเหลือไม้เดียวนะครับ จะ take profit ละ อีกนิดเดียวฮะ127ถึงอยู่ถ้า127ถึงโอเคเรียบร้อยแล้วครับ take profit เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับค่าเงินนี้เนาะ USD กับ CAD นะฮะ สิ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับ ผมใช้วิธีลักไก่เอานะ คู่เงินเนี่ยผมดูลักษณะของ currency strength นะครับ currency strength index เนาะมันเป็นตัววัดเหมือน ความแข็งแกร่งอะว่าตอนเนี้ยค่าเงินตัวไหนที่คนเขากำลังลุมซื้อกันอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าดูตรงนั้นเราจะเชื่อเลยนะ เราต้องกลับมาวิเคราะห์ว่าลักษณะรูปแบบของกราฟแท่งเทียนเนี่ย หรือรูปแบบของราคาเนี่ยได้แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมแบบนั้นหรือเปล่าอะไรนะฮะ ซึ่ง หาโหลดเอาได้นะครับ หาโหลดได้นะ ไป search currency strength นะครับ มันจะเป็น indicator ปกติเนี่ยแหละนะครับ ที่เขามีแจกฟรีทั่วไปเนาะมาดูลักษณะของ ตอนที่ผมพิจารณาตัว CR เนาะ Currency Strength Index นะครับ เขาบอกว่าค่า USD เนี่ย ซื้อเยอะกว่าค่า Canadian Dollar เนาะ ผมก็มาดูลักษณะของ time frame นิดนึงว่ามันสอดคล้องกันไหม เช่นผมดูของ time frame มัน จริงๆมันผมไม่ได้ดูเนี่ย มันก็เห็นว่าราคาเนี่ยเคยเบรกเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันนะครับ ลงมาทดสอบ 1 ครั้งแล้วตอนนี้สามารถยืนได้ก็ราคาน่าจะขึ้นไปต่อไง เนาะก็คือ common sense อะว่าตัวนี้เอาชนะแล้วลงมาทดสอบนะครับ แล้วไม่หลุดก็ไปต่อ week นี่ลักษณะ week ก็เห็นแบบเนี้ยนะครับ ของมันนะครับตะกี้โทษทีมันต่อไปเราดูลักษณะ week เป็นไงครับ week นี่คือ เงิน USD นี่คือแข็งค่ามาตลอดเลยนะครับ เห็นไหมไต่เส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 วันไม่หลุดเลยนะ เห็นไหมครับไต่มาเรื่อยๆนะ week เป็นแบบนี้นะครับ day เป็นไง day ก็เป็นเห็นว่าราคา เคยลงมาทดสอบที่เส้น EMA เท่าไหร่ครับ50 วันเนาะลองกาง Fibo สิ จุดที่มันลงมาทดสอบนะครับ เอา wave นี้ Wave นี้ก็ลงมาที่ solid test 50% พอดีเนาะ ลงมาทดสอบที่เส้น EMA เท่าไหร่ครับ100 วันปะสีแดง 50 วันนะครับ แล้วก็ วิ่งขึ้นไปก็ยืนเหนือเส้น EMA 5 วันได้ไหม นะครับ4 ชั่วโมงเห็นอะไร คือ ทุก time frame อ่ะมันสอดคล้องนะครับ ว่าเป็นลักษณะของยังไงครับ ของอะไรของ เทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าดูจากลักษณะของ 4 ชั่วโมงนะ เราก็จะเห็นว่าสังเกตว่าโอเค ราคามันขึ้นมาเยอะแล้ว ฉะนั้นใน time frame เล็กเนี่ยมันก็จะมีการบอกว่าบอกสัญญาณการพักตัวเป็นเรื่องปกติของกราฟนะครับ อันนี้กราฟมันวิ่งโอ้วิ่งมาเรื่อยๆนะ ฉะนั้นมันจะเกิดภาวะ divergence ละบริเวณนี้ เห็นไหม เกิด divergence นะครับลองวัดเป้าหมายขาขึ้นสิ สักสวิงหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงปรับเนาะ วิ่งขึ้นไปแล้วปรับต่อก็อาจจะสักสวิงนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บ แล้วสวิงนี้ก็ได้ สวิงนี้ก็ไปชนเป้าหมาย161.8แต่นี่ก็ overlap นิดนึงนะครับ แล้วไงต่อ ก็มองว่าตรงนี้น่าจะจบลักษณะของ impulse คลื่น5ใน time frame นี้นะ และฉะนั้นช่วงที่ราคาปรับตัวลงมาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของ correction A B C ก็ว่าไปแล้วแต่นะ แต่รู้ว่ามันเป็นขึ้นปรับปรับเพื่อลงแล้วเพื่อขึ้นต่อไง นะครับ ก็ดูเป้าหมายขาลงว่ามันลงสุดหรือยังก็วัดสักสวิงหนึ่งกับ swing high swing low นี้ก็ได้ครับปุ๊บเห็นไหมเป้าหมายขาลงที่ 161.8 เห็นไหม เวนนี้ หรือว่าเป้าหมายขาลง 127 ก็ได้นะ เอาแล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันจะลงเลเวลไหนถูกปะ ก็ต้องกลับไปดูลักษณะของ time frame เล็กอีกก็ได้ หรือว่าใช้ลักษณะของเทรนต้านอะไรครับ swing high swing low แบบนี้ก็ได้ อ่ะ นี่ ต้านมันไว้ เมื่อไหร่ที่มันต้านเบรกขึ้นไปก็แสดงว่ามันปรับเสร็จละ มันพร้อมที่เป็น impulse ต่อครับ1 ชั่วโมงเห็นอะไร1 ชั่วโมงตอนแรกก็เห็น ลักษณะบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นที่3เนาะ ปรับลงมาเป็น correction นะครับ แต่จริงๆ ถ้าดูตรงนี้มันเป็น high high indicator ทำ lower high มันเป็นลักษณะ impulse คลื่น5นะ ของ time frame เนี่ย แต่ในเนี้ยมันเป็นลักษณะ impulse คลื่น3จาก time frame 4 ชั่วโมงนะ ใหญ่ๆ แต่เรามาดู 1 ชั่วโมงมันจะเป็นลักษณะของ impulse คลื่น5ฉะนั้นมันก็จะมีการปรับลงมา ก็กาง Fibo ไปมันจะปรับลงมาเท่าไหร่ก็จะขึ้นต่อนะครับปึ๊บ เห็นไหมที่ EMA 200%พอดีนะครับ แล้วก็ปรับที่ 50 แล้วก็เตรียมวิ่งขึ้นไปต่อเนาะ ผมก็ 15 นาทีเห็นอะไร 15 นาทีช่วงที่เห็นก็ เป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ราคาวิ่งวิ่งขึ้นไปเนาะมีแรงซื้อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ currency strength index มันเป็นตัวแจ้งผมนะว่าตอนนี้เขาซื้อ USD มากขึ้นละ หน้าที่ของผมก็คือกาง swing high swing low ไว้นี้ high กับ low ไว้นี้ รอมันพักตัวลงมานะครับ ช่วงที่มันพักตัวลงมา มันพักตัวที่ประมาณ 78.6อะเนาะ ลงมาที่เส้น EMA 5 วันนะ ผมก็ดู time frame 5 ทีว่ารายละเอียดมัน 5 วันมันมีอะไรบ้าง ปรากฏว่า 5 วันเนี่ยมันลงมาทดสอบอะไรครับ EMA 21 วันนะเห็นปะ เออ ลงมาทดสอบ EMA 21 วัน แล้วก็ในขณะเดียวกันยังไงครับ เกิดภาวะเคลียร์ไหมยังไม่เคลียร์เนาะลักษณะของ time frame นี้เป็นตัวบ่งบอกว่าตรงนี้เป็น impulse คลื่นที่ 3 พักตัวลงมา 4 ตรงนี้เป็นลักษณะของ impulse คลื่น 5 นะครับ เห็นไหมชนเป้าหมาย 127 เป๊ะลงเลยเห็นไหมเป็นการปรับฐานละ ปรับเพื่อขึ้นต่อนะ เออแต่ผมมาเปิดออเดอร์ลักษณะแถวเส้นนี้นะ แถวไหน แถวที่มันลงมาทดสอบเส้น EMA 5 วันนะครับ เพราะว่าเห็นว่าราคาทำลักษณะ low เท่าเดิมเลยนะ แถวนี้ เห็นปะเนี่ยโซนเนี้ย low เท่าเดิมเลย เดี๋ยวผมเอานี้ให้ดู แถวเนี้ย เห็นไหม low เท่าเดิมเลย แต่ indicator เป็นไง ยกตัวขึ้นแล้วเห็นไหม CCI ยกขึ้นละ ก็เลยเปิดออเดอร์ แต่ถ้าเกิดพี่จะเข้าอย่างลักษณะแบบปลอดภัยนะ ดู 1 นาทีก็ได้นะครับ 1 นาทีมันจะเห็น swing high swing low ที่ชัดเจนนะครับ รอกราฟโหลดแป๊บนึงครับเนี่ยครับ 1 นาที เห็นไหมราคาลงมาทดสอบลักษณะของ low เนี่ย ไม่ยอมผ่านสักทีเห็นไหม ช่วงเนี่ยทดสอบ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งนะไม่ผ่านสักที ถ้าจะเข้าอย่างปลอดภัยคุณพี่ก็ต้องกางลักษณะเทรนต้านนี้ไปอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เมื่อไหร่ที่เบรกขึ้นไปเออแสดงว่า impulse มาละ break เนี่ย break จุดเนี่ยก็เข้าซื้อก็ได้นะ เออแต่ผมเข้าซื้อก่อนเนาะเข้าซื้อช่วงที่ราคาลงมาทดสอบ เดี๋ยวผมดูterminal แป๊บนึงนะ น่าจะเป็นแถวแท่งนี้ แล้วหลังจากนั้นราคาก็ลากขึ้นลากลงแถวนี้sideway อย่างนี้ขึ้นปรับนะก่อนที่วิ่งขึ้นไปชนเป้าหมายขาขึ้น 127 นะครับตรงนี้ก็take profit ได้นะครับ ตรงนี้ ดีนะที่มันถึง 127 ปุ๊บแล้วมันตัด take ให้เราเลยเนาะถ้าเกิด TP เราไปอยู่หลัง 127 มีโอกาสที่จะโดนไม่มีเลยนะ โดนปุ๊บ 127 แล้วก็เด้งลงนะณจังหวะที่พุ่งขึ้นนะเออนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็น case study เนาะตัวอย่างจังหวะเข้าทำกำไรของตลาดค่าเงินได้นะครับ ยังไงขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมเนาะยังไงมีคำถามโพสต์ได้นะครับ โพสต์ตรงหน้าแฟนเพจติวหุ้นก็ได้หรือว่า PM ข้อความมาก็ได้นะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามเนาะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆนักลงทุนได้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ